มันน่ามีมากวะ น่ากัดมาก โอ้ โอ้โห โอ้ยเอาอะไรปะเนาะกู เห็นไหม เอามา มา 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะไซส์ใหญ่เท่าไหร่ ไม่คอกวะ เนี่ยวิธี ยกปลาก็เราก็ประคองคันด้วยนะครับ โอ้มีข้อครับผม เนี่ย ชูแวบ สวยงามพระเจ้าจอร์จ สวยงามกันเลยทีเดียวครับผม นี่เลยครับผม กัดไอ้เข้ ดูแผลทะลุนะครับผม ภารกิจ สำเร็จครับผมนะ ก็วันนี้ก็มีเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผม จะได้กลับแล้วโอเค เดี๋ยวตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับผม ปล่อยให้ไปเลี้ยงลูกต่อน่าจะเป็นคอกที่แรกผมตีสุ่มนะครับผม เนี่ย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 เพิ่งเพิ่งเห็นคอกนะครับคอกเพิ่งขึ้นมานะ นี่ครับ ตีโดนจุดลูกพอดี กัดเลย ใส่ด้วยครับไอ้เข้นะครับผม ล่าชะโด ทะลุอย่างนี้เลย โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นเบ็ดหกโอ คมๆเลยครับผม ทะลุกระโหลกนะเดี๋ยว จะทำการปล่อยนะครับผม ลูกอยู่ไหนวะ เอาขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับถ่ายรูปก็ไม่ได้ถ่ายเลย ลูกน่าจะอยู่ซุ้มไผ่นี่นี่ ที่เดิมนะครับโยนไปเลยแข็งแรงดีอยู่ ไป ไปแล้วครับ